ฝนก็ไม่ตก น้ำก็ต้องลด รอกันก่อนนะจ๊ะ ปักกิ่งปักกิ่งครับปักกิ่งปักกิ่ง ข้าวหลามกาบแดงครับ ไผ่ข้าวหลาม กาบแดง ไผ่ตงยักษ์ครับ ตงยักษ์ ตงยักษ์ของมูเซอร์นะครับ รอฝน หนำซ้ำยังติดโควิดนะครับ ไผ่ลวกนะครับไผ่ลวกจากเม็ด ไผ่ลวกลำใหญ่ น้อยๆนี่คือไผ่ข้าวหลามครับ ไผ่ข้าวหลามอันนี้ไผ่หกนะครับไผ่หก ไผ่หกจะลักษณะคล้ายไผ่ ตงยักษ์นะครับ นี่อันนี้ตงยักษ์ครับ ใบใหญ่นะครับ ไผ่ตงยักษ์ครับ ไผ่ตงยักษ์แถวนี้ไผ่หกนะครับไผ่หก ลูกค้าท่านใดสนใจสั่งจองกันได้นะครับ ไผ่ลวกครับไผ่ลวก ไผ่ลวกนะครับ นี่ไผ่หก ไผ่หกนะครับ สักทอง สักทองนะครับสักทอง นี่ไผ่สางครับไผ่สาง สางป่าสางภูเขานะครับ นี่คัดแล้วลำสวยนะครับ ไผ่สาง ไผ่เลี้ยงครับไผ่เลี้ยง ไผ่เลี้ยงไผ่สร้างไผ่นะครับ ไผ่เลี้ยงสร้างไผ่ ไผ่เลี้ยง ข้างหลังนี่ไผ่ลวกครับ ไผ่ลวกอันนั้นเห็นไกลๆนั่นไผ่เลี้ยงนะครับ อันนี้ก็ไผ่ข้าวหลามกาบแดงครับกาบแดง แถวนี้ก็ไผ่เลี้ยงนะครับไผ่เลี้ยง นี่ไผ่เลี้ยงคัดลำใหญ่พิเศษนะครับ กอสวยลำตรง อันนี้ไผ่ดำ ดำภูแดงนะครับดำภูแดง ดำภูแดงครับ นี่ไผ่ตง นี่ลวกหวานครับ ไผ่ตง ตรงนี้จะเป็นจาวาแบ็กนะครับจาวาแบ็กชำกิ่ง จาวาแบ็กชำกิ่ง อันนี้ไผ่เปร็งครับไผ่เปร็ง ไผ่เปร็ง อันนี้ ไผ่ซางหม่นนะครับ จระเข้ อันนั้นหน่อหวาน นี่ครับไผ่เลี้ยงคัดพิเศษลำใหญ่ กอใหญ่ลำสวยลำตรงครับ อันนี้ไผ่ซางกลายพันธุ์นะครับลำลายทอง นี่ไผ่นิรนามครับไม่รู้ชื่อ ลำสวย ใหญ่ครับ อันนี้ดำลายจุดนะครับดำลายจุด ไผ่ดำลายจุด ไผ่เลี้ยงครับไผ่เลี้ยง นางฟ้าสีหมอกครับ อันนี้ดำลำเงานะครับดำลำเงา ที่เห็นตอนนี้ไม่เงาก็คือ โดนไฟลวกมานะครับ แต่ก็เป็นครับ นางฟ้าสีหมอกครับ สีหมอกปักกิ่งยักษ์ปักกิ่งปักกิ่ง จาวาแบ็กครับ จาวาแบ็กนะครับ ดำจาวาแบ็ก ไผ่เลี้ยงครับไผ่เลี้ยงไผ่เลี้ยง ไผ่เลี้ยงครับ นุ่นกอแม่นะครับเป็นไผ่สางป่านะครับกลายพันธุ์ ครับรับชมกันแค่นี้นะครับ